สวัสดีค่ะนักเรียนคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นม.1 กับ Kru Bumbim ค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของเซลล์สัตว์ค่ะ เซลล์สัตว์นะคะเป็นส่วนที่เล็กที่สุดของสัตว์เลยค่ะ ซึ่งภายในเซลล์นะคะก็จะประกอบไปด้วยออร์แกเนลต่างๆมากมายค่ะ เซลล์นะคะถือว่าเป็นหน่วยย่อยพื้นฐานที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า แล้วก็เป็นหน่วยที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิตสำหรับในเซลล์สัตว์นะคะก็จะมีส่วนประกอบต่างๆดังนี้ค่ะนักเรียน ส่วนประกอบของโครงสร้างของเซลล์สัตว์นะคะนักเรียนคะก็จะมีเยื่อหุ้มเซลล์ นิวเคลียส เซนทริโอล ไลโบโซม แวคิวโอลร่างแหเอนโดพลาซึม ไมโทคอนเดรีย และสุดท้ายคือกอลจิบอดี้ค่ะ ในเซลล์สัตว์นะคะนักเรียนคะเยื่อหุ้มเซลล์จะอยู่ด้านนอกสุดค่ะทำหน้าที่ห่อหุ้มส่วนต่างๆที่อยู่ภายในเซลล์ ควบคุมการผ่านเข้าออกของสารระหว่างเซลล์ มีคุณสมบัติยอมให้สารบางชนิดผ่านได้ เรียกว่าเยื่อเลือกผ่านค่ะ นิวเคลียสนะคะมีลักษณะเป็นทรงกลม ภายนอกประกอบด้วยสารที่ควบคุมลักษณะทางพันธุกรรมและกิจกรรมต่างๆของเซลล์ค่ะ ไลโบโซมนะคะจะมีขนาดเล็ก กระจายอยู่ในไซโทพลาซึม ทำหน้าที่สังเคราะห์โปรตีน ร่างแหเอนโดพลาซึมนะคะลักษณะเป็นท่อแบน บางส่วนพองออกเป็นถุงเรียงซ้อนกันเป็นชั้นๆ ทำหน้าที่สังเคราะห์โปรตีนและเอนไซม์ค่ะ กอลจิบอดี้นะคะลักษณะเป็นถุงเยื่อบางๆเรียงซ้อนกันเป็นชั้นๆค่ะ และส่วนปลายของถุงมักโป่งออก ทำหน้าที่เก็บสารที่ร่างแหเอนโดพลาซึมสร้างขึ้นค่ะ แวคิวโอนะคะนักเรียนคะในเซลล์สัตว์ก็มีนะคะ แต่ว่าจะมีขนาดเล็กกว่าเซลล์พืชค่ะ ทำหน้าที่รักษาสมดุลของน้ำในสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวบางชนิด หรือใช้บรรจุอาหารในเซลล์เม็ดเลือดขาวของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมค่ะ เซนทริโอนะคะลักษณะคล้ายท่อทรงกระบอก2อันค่ะ วางตั้งฉากกัน เป็นออร์แกเนลที่ทำให้โครมาทิดแยกออกจากกันในระหว่างการแบ่งเซลล์ค่ะ สุดท้ายนะคะนักเรียนคะคือไมโทคอนเดรียนะคะ มีเยื่อหุ้ม2ชั้นทำหน้าที่เป็นแหล่งสร้างพลังงานให้แก่เซลล์เหมือนกับเซลล์พืชเลยนะคะ เฟรมนี้นะคะจะเป็นการสรุปโครงสร้างเซลล์สัตว์โดยรวมนะคะนักเรียนคะก็จะมีหลักๆนิวเคลียสไซโทพลาซึมแล้วก็ส่วนที่ห่อหุ้มเซลล์เหมือนกับเซลล์พืชนะคะ แต่รูปร่างจะแตกต่างกันไปนะคะ ตามภาพเลยค่ะ กันไปแล้วนะคะนักเรียนคะกับการศึกษาโครงสร้างของเซลล์สัตว์นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะพอจะเข้าใจกันหรือเปล่าคะถ้าหากว่านักเรียนอยากจะรับชมคลิปย้อนหลังทั้งหมดนะคะ ก็สามารถเข้าไปที่ช่อง YouTube Kru Bumbim ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ครูบุ๋มต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ